สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะ เรียกได้ว่าคลิปนี้เดี๋ยวจะมาประมวลเหตุการณ์ คุณคิดว่าไง คุณคิดว่าพี่หลิงดังยังนะ แล้วพี่หลิงคิดว่าตัวเองดังยังคะ นี่อาจจะเป็นคำถามที่พี่หลิงคงถามตัวเองบ่อยๆ ก่อนหน้านั้นพี่หลิงเคยเล่าว่าถามคุณดิวว่าหลิงดังหรือยัง แล้วคุณดิวก็ตอบพี่หลิงว่ายัง ยังไม่ดัง เออ ไม่ใช่เลยหรอก เอว่าคุณดิวก็คงก็ ยังไงหรอ ก็คงกลัวพี่หลิงเหลิงหรอ ส่วนหนึ่งป่ะ ไม่ใช่หรอก ก็คือคุณดิวอะ จากประสบการณ์นะคะ ธุรกิจนะ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่สืบต่อกันมา คุณดิวอะผ่านช่วงที่แบบดาราดัง ดังแบบแมสอะ แบบว่าทั่วลูก ลูกอะไรนะ ลูกเล็กเด็กแดงรู้จักอะไปหมด กับดาราอย่างนั้นอะ ทางช่องสามนะ คุณดิวก็โตมาตั้งแต่เล็กจนโตเห็นมาเยอะ แต่กับพี่หลิงอะ น้องออมอย่างเงี้ย ถามว่าลูกเล็กเด็กแดงรู้จักกันทุกคนไหม เออ ถ้าให้พูดตรงๆคือยัง แต่ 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 ต้องบอกก่อนว่าตลาดยุคนี้อ่ะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว มัน มันพลิกนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ที่จะหาใครสักคนที่ดังแบบแมสไปทั่วทุกคนนะคะ ทั่วบ้านทั่วเมืองรู้จักยากแล้ว แต่ตอนนี้ที่เมืองไทย เท่าที่เอเห็นนะ เท่าที่เอเห็นและนึกได้ตอนนี้นะ ลูกเล็กเด็กแดงรู้จักนะคะ ใฝ่ฝันอยากจะเป็นเหมือนนะ ไอดอลคนนั้นก็คือน้องลิซ่า ลิซ่า นะ ลิซ่านี่แหละนะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกเล็กเด็กแดงรู้จัก อันเนี้ยแมสนะ ในยุคนี้นะ เออ ถามว่าพี่หลิงน้องออมเหรอ ไม่ได้ว่าจะอะไรยัง เพราะว่ามันเป็น เอ่อ ซีรีส์ที่น้องทำออกมา มันกินแค่กลุ่มตลาดเฉพาะ ซึ่งเอก็ไม่ได้ว่า คือยุคนี้มันเปลี่ยนไปอ่ะขอแค่ให้คุณดัง ในสายใดสายหนึ่งเราให้แบบอยู่แนวหน้าของสายนั้นน่ะก็นับว่าคุณประสบความสำเร็จแล้ว คือมันมีจุดยืนน่ะมีจุดที่คุณจะไปเปล่งแสงประกายอยู่ตรงนั้นน่ะก็นับว่าเลอเลิศแล้วนะคะคราวเนี้ยคลิปเนี้ยนะคะจะมาย้ำตอกย้ำอีกทีว่าพี่หลิงน้องออมเอออันนี้ยังไม่มีน้องออมกลายเป็นพี่หลิงนะตอนมานะมาที่ฉงชิ่งใช่ป่ะดังหรือยังแฟนคลับชาวจีนนะคะคลิปเดี่ยวพี่หลิงอาจจะคลิปคู่ด้วยก็ได้แต่ว่างานนี้แบบว่าเป็นพี่หลิงไงพี่หลิงเดินทางมาคนเดียวเพราะน้องออมมาถึงแล้วเนอะเป็นพี่หลิงคนเดียวแล้วเขาบอกว่าพี่หลิงนี่นะถ้ามีใครนะยังจะมาถามคำถามที่ว่าหาว่าหลิงหลิงไม่เห็นจะดังเลยนะให้เอาคลิปนี้ไปดูเออนะประชาชนก็มาต้อนรับแบบอุ่นหนาฝาคั่งแล้วคือมันน่าซึ้งใจอ่ะนะคะตรงที่ว่ามันดึกดื่นเที่ยงคืนไฟพี่หลิงอะลงเที่ยงคืนมั้งหรือว่าลงเกาะใกล้ๆเที่ยงคืนน่ะแล้วกว่าจะนะคะทำเอกสารอะไรออกมาอย่างเงี้ยตรวจตรวจตรวจคนเข้าเมืองอะไรอย่างเงี้ยเสร็จเที่ยงคืนนะโอ้โหแฟนๆไม่ถอยค่ะยิ่งใกล้ไฟลงคนยิ่งแน่นขนาดอ่ะไหนมาดูเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาประมวลเหตุการณ์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเหล่า inter fan รวมทั้งแฟนๆชาวจีนเขารู้สึกนึกคิดยังไงบ้างกับเหตุการณ์นี้นะคะเอเชื่อว่าพี่หลิงหายแล้วล่ะหายอะไรเอความไม่สบายใจอะไรอ่ะคงดีขึ้นเยอะนะคะอย่างก่อนหน้านั้นนะที่น้องออมก็มีเรื่องไม่สบายใจเรื่องคนขับรถเรื่องราวดราม่าอะไรใช่ป่ะน้องออมก็ดูเศร้าซึมเศร้าซึมไปนะแต่หลังจากกลับจากงานโอเมก้าได้ไปเปิดหูเปิดตาเข้าสังคมใหม่ๆเจอสังคมใหม่ๆเปิดหูเปิดตาอะไรอย่างเงี้ยได้เจอสิ่งใหม่ๆอะไรมันทำให้มันช่วยเยียวยาจิตใจได้จริงๆนะและอย่างครั้งนี้ของพี่หลิงเหรอฉงชิ่งเอเชื่อว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของพี่หลิงที่มาฉงชิ่งนะไม่ใช่คือประเทศจีนน่ะกว้างเอคิดว่างั้นนะน่าจะเป็นครั้งแรกที่พี่หลิงได้มาฉงชิ่งแล้วทางฝั่งแม่จีนน่ะก็เตรียมขนมนมเนยอาหงอาหารชั้นเลิศไว้รอรับพี่หลิงแล้วเอาจริงๆตั้งแต่วินาทีที่พี่หลิงเหยียบเท้าอยู่ตรงฉงชิ่งเนี่ยเหล่าแฟนๆต้อนรับกันอุ่นหนาฝาคั่งอย่างเงี้ยโอ้ยดีใจนะคุณดึกนะคุณไม่ใช่กลางวันหรือว่าตอนเช้าแบบว่ายังมีแสงแดดดึกแล้วนะคุณคนยังมาต้อนรับคุณได้ขนาดเนี้ยคุณคิดว่าไงอะนะอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นขออนุญาตนะคะใครที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วสามารถช็อปผ่านช่อง A ได้เลยนะมันจะอยู่ใครดูเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ค่ะมันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอมันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยจ้า ส่วนใครดูเวอร์ชันมือถือค่ะ จะอยู่ใต้ล่างคลิป เอ เองนี่แหละ จะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอสินค้าที่ เอ เลือกสรรมาให้ปั๊บนะคะ แน่นอนไม่ใช่สินค้าที่ท่านต้องการหรอก แต่ก็ทนจิ้มเข้าไปหน่อยนะ สักสินค้าใดสินค้าหนึ่ง จิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานค่ะ พาท่านเชื่อมต่อไปยังแอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยนะจ๊ะ เอาล่ะนะ มาค่อยๆไล่เรียงเหตุการณ์กันไปค่ะ แฟนๆชาวจีนเมื่อวานก็โอ้โหดึกๆดื่นๆค่ะ นะคะ มาคอยอัปเดตสถานการณ์นะคะ ให้เหล่า inter fan และแฟนๆชาวไทยที่รอดูอยู่ด้วยอ่ะได้รับชมกันนะ อันนี้เขาบอกว่าลูกหลิง ครั้งหน้าถ้ามีใครมาบอกว่าลูกหลิงไม่ดังในจีนนะ เอาคลิปนี้ไปดูเลย ก็คลิปที่เหล่าแฟนๆมาต้อนรับพี่หลิงอุ่นหนาฝาคลั่งอ่ะ ไหนใครว่าไม่ดังนะคะ ก็บอกโหเห็นอย่างนี้เราโล่งใจมากเลย โล่งใจอะไร โล่งใจที่ว่าคือพี่หลิงอะช่วงนี้ดราม่าถาโถมอย่างที่เราเข้าใจกัน แต่ยังมีคนคือยิ่งโดนดราม่าคนยิ่งรักอะยิ่งไปแบบอยากให้กำลังใจพี่อะไม่อยากให้พี่แบบจมจ่อมอยู่ในความเศร้าเสียใจนานก็เลยแบบนัดแนะกันไปต้อนรับพี่หลิง แล้วก็เป็นรูปแบบอย่างเงี้ยเขาก็พยายามจะเรียบร้อยแล้วนะ ตามสไตล์คนจีนนะ เรียบร้อยได้แค่ไหนก็คือแค่นี้แหละนะคะถามว่าดีขึ้นไหมเขาพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นแล้วนะ เออ เข้าใจป่ะเพราะว่าหลายๆคนเขารู้ เขาไม่ใช่คนโง่นี่ประเทศจีนเขารู้ว่าแต่ละคนชอบหาว่าเขาไม่เป็นระเบียบ แล้วก็เบียดเบียดเบียดอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็นับว่าครั้งนี้เขาพยายามหักห้ามใจมากแล้วนะ คือเขาพยายามปรับตัวเข้าหาศิลปินของเรานะ แล้วนะ คุณต้องรักแฟนๆชาวจีนให้มากๆนะ เออ ไม่ใช่ว่าเขาก็จะ คือมันก็มีบางส่วนแหละนะ ที่แบบอาจจะพูดยากนิดนึง แต่หลายๆส่วน ส่วนมาก เขาพยายามปรับตัวเข้าหาเราแล้วนะ แต่บุคลิกเขาก็เป็นคนชงชังชงชังชงเช้งชงเช้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเขาพยายามปรับตัวเข้าหาศิลปินเราก็คือพี่หลิงนะคะ แล้วก็กับเหล่าความคิดเห็นของแฟนคลับชาวไทยที่แล้วก็ inter fan ด้วยที่มองเข้ามา เขาพยายามปรับตัวแล้วนะ เราก็ต้องให้คำชื่นชมเขาในแง่กรณีที่ ถ้าเขาทำดีเราต้องชมอ่ะ อย่าเอาแต่ว่า แล้วเขาก็เป็นผู้สนับสนุนหลักของหลิงออมนะ เอพูดอย่างนี้นะ ก็เป็นหนึ่งหนึ่ง เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักหลิงออมนะ เออ ทำดีต้องชมนะ อืม เอ ที่ไหนล่ะเขาเบียดเบียดกัน ก็คือเขาหักห้ามใจอย่างที่สุดแล้วนะ ได้แค่ไหนแค่นั้น แต่ขอให้มันมีการพัฒนาขึ้น แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจที่เขาอยากจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ใดๆนะ ไม่ใช่อะไรหรอก อยากเห็นพี่หลิงสบายใจ เอ เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวไปกรูกันเบียดกัน เดี๋ยวพี่หลิงไม่สบายใจ ก็สุดท้ายก็ย้อนกลับมาที่จิตใจของพวกเขาเองอ่ะ ฉันทำให้ศิลปินที่ฉันรักต้องเสียใจอีกแล้วนะ เขาเลยหักห้ามใจนะคะ เชียร์ห่างๆๆแล้ว ห่างแล้วเหรอเอ ถือว่าห่างสุดแล้วใน ใน ใน ในเลเวลคนจีน เขาพยายามที่สุดแล้วคุณต้องเข้าใจเขานะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะ นะ ทางคนไทยเองหรือว่าต่างประเทศเองทำนะคะ ทำให้รู้ว่า เออ การไปต้อนรับนะคะ ศิลปินที่เรารักแบบอารยชนน่ะ ทำยังไงนะ แล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆนะคะ เปลี่ยนแปลงไปตามที่ส่วนคนส่วนใหญ่เขาทำแหละนะ เออ เออ ไหนมาดูซิ เขาบอกเธอรู้ไหม ฉันน่ะไม่ได้ไปรับหลิง ไม่ได้ไปรับพี่หลิงที่สนามบินหรอก แต่ฉันน่ะดูทางโซเชียลเอา มันมีไลฟ์อยู่บนต๊อกต๊อกของคนจีนนะ มีคนหนึ่งไลฟ์อยู่นะคะ วินาทีที่ไปรับต้อนรับพี่หลิงที่สนามบินน่ะ เขาบอกคนที่ดูไลฟ์นะคะ ต้อนรับสนามบินพี่หลิงอ่ะ ยอดคนดูไลฟ์อ่ะ หมื่นคนทีเดียวนะ ในขณะที่ช่วงเวลาเดียวกันอ่ะ คนที่ไลฟ์ต๊อกต๊อกคนอื่นอ่ะ คนดูอย่างมาก สองสามพัน คนเอง แต่ของพี่หลิงล่อเป็นหมื่น เขาบอกเธอรู้ไหม กระแสตอบรับดีพอๆกับดาราดังชาวจีนเลยนะ ประมาณว่า คือเขาใช้คำว่า top tier นะ ประมาณว่าคนดูไลฟ์สดพี่หลิง ไม่ใช่พี่หลิงไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดไปต้อนรับพี่หลิงที่สนามบินคนดูไลฟ์สดเป็นหมื่นคนจ้า นะจ๊ะ ในขณะที่คนอื่นไลฟ์ในช่วงเวลาเดียวกันมีแค่ สองถึงสามพัน คนเอง อย่างนี้เขาเรียกว่ากระแสตอบรับดีพอๆกับดาราดังชาวจีนเลยนะ เออ เนี่ย อืม ยังไงยังไงเนี่ย เนี่ย เนี่ย นะ เขาก็เอาเนี่ยรูปนี้มาให้ดูว่า อุ้ย คนดูนะ เขาแต่งรูปมาเองจะแต่งยังไงนะ อืม ก็เขาก็มีไลฟ์ มันก็มีเคลื่อนไหววิดีโออย่างเงี้ยนะคะ อันนี้บอกว่า โอ้โห นี่แสดงว่า ไหนไหนไหน เดี๋ยวดูนะ เขาบอกว่านี่แสดงว่า เอ่อ เขาบอกว่าคนที่แบบว่าพี่หลิงเทียบเท่าดาราเซเลบชื่อดังของคนจีนแล้วอะ เขาบอก คนที่พูดอย่างเงี้ย พูดได้ perfect มากๆเลย ความนิยมของหลิงหลิงระดับที่เราเห็นกันใน moment ต้อนรับสนามบินที่ฉงชิ่งเนี่ย ไม่ใช่แค่ความนิยมในระดับสูงเท่านั้น สูงว่า plain ไปค่ะ แต่อันนี้เขาเรียกว่ายอดเยี่ยมเลย ถือได้ว่าเป็น top tier เลยนะ ของศิลปินดารา ถือว่าเป็น top tier เลยที่ได้รับการต้อนรับอะไรขนาดนี้ อ่า นะ อันนี้คนนี้นะคะ เขาบอกว่า ควางหลิงหลิงมาถึงสนามบินฉงชิ่งเจียงเป่ยแล้ว ชื่อสนามบินเจียงเป่ยนะคะ ของฉงชิ่งเนี่ย หลิงหลิงนะคะ มาถึงสนามบินแล้วนะ หลิงหลิงไม่ใช่ดาราดัง แต่นี่คือดาราดังระดับซุปตากันเลยทีเดียว คือหลิงหลิงไม่ใช่ดาราแค่ดังอะ แต่อันนี้คือดังแบบดังแบบระดับซุปตากันเลยทีเดียวนะ เขาบอกเหตุการณ์ที่มาต้อนรับที่สนามบินสุดอลังการอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีในวงการบันเทิงในประเทศจีนเขานะ คือการที่คนจะมารอรับเราอะเวลาลงไฟเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ที่เมืองจีนอย่างเงี้ย จากคำบอกเล่าคนนี้เขาบอกมีไม่มากนักนะ ที่จะมาต้อนรับศิลปินดาราที่สนามบินสุดอลังการอย่างเงี้ย เขาบอกหาในประเทศเขาน้อยมาก อืม เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ฮือฮานะ อย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เกิดผลดีกับแบรนด์เครื่องสำอางพี่หลิงอะที่คนจีนจ้างไปเป็นพรีเซนเตอร์ เดี๋ยวต่อๆกันเลยวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเขาจะเปิดเผยเลยว่าเป็นใคร คือตอนนี้เขาแกล้งแอบแอว่าใครนะ ใครจะมาเป็นพรีเซนเตอร์นะ แล้วก็มีไฝอะ แล้วจะใครล่ะคะ ใช่ไหม เดี๋ยววันจันทร์อะ เออ วันพรุ่งนี้เนาะ นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์ เอไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดขายเลยด้วยไหมนะ ถ้าเปิดขายด้วยแล้วก็มันพะยะค่ะ เดี๋ยวเขาจะแบบว่า เออ นะคะ หนึ่งนาทีทำไปเท่าไหร่ สิบนาทีได้ยอดเท่าไหร่ หนึ่งชั่วโมงได้ยอดเท่าไหร่ โอ้ย มันละปะ มัน มันพะยะค่ะ เออ ต้องพูดอย่างนี้ นะ ไหน แต่ละคนคือแบบเกลียวกราวอ่ะ เมื่อคืนแทบไม่ได้หลับได้นอนนะคะ อันนี้เขาบอกว่า โอ้พระเจ้า มันรู้สึกเหมือนกับว่าทั้งสนามบินกำลังตะโกนเรียกชื่อลูกฉันอยู่เลยอ่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและให้กำลังใจหลิงหลิงนะ โปรดเดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกคนจ้า และหวังว่าทุกคนจะมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกันในวันพรุ่งนี้ แฟนมีตฉงชิ่งครั้งแรกของพี่หลิงจ้า เออ มันต้องอย่างนี้แหละ มันต้องมีคอนเทนต์คอยเสิร์ฟอะนะ จะได้ไม่ ไม่ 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 ไม่แบบไม่ตกไป อืม มันต้องมีคอนเทนต์อย่างนี้ เขาบอกว่าเอาจริงๆ ที่ตลกที่สุดเลยนะ ก็คือตอนที่ถ่ายทอดสดอะ มีคนแบบว่าไลฟ์มากมายเลยในบริเวณดังกล่าว ซึ่งเราก็จะได้ยินเสียงคนพากย์ว่า ว้าว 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 แบบได้ยินแต่เสียงว้าว ว้าว ว้าวอะนะ นี่หมายถึงว่าพวกคุณเนี่ยกำลังตะลึงกับความงดงามของหลิงหลิงอย่างนั้นเหรอ คือว้าว ว้าว ว้าว เออ นะ ไหนดูซิ คือแต่ละคนน่ะเขาตื่นเต้นมากเลย คือแล้วเขาก็คือ เขารู้ว่ามันเกิดแบบว่าเรื่องราวมากมายนะคะ ทั้งแบรนด์ของพี่หลิงด้วย พี่หลิงอาจจะเครียด ก็เลยยิ่งต้องมารับให้มันอุ่นหนาฝาคั่งให้มันมากขึ้นเลย เขาบอกว่าคนนี้บอกว่าสนามบินแน่นไปหมดเลย แต่ฝูงชนก็คือ FC ก็มีดูมีมารยาทดีนะ ส่วนหลิงหลิงเองนั้นดูสวยสะดุดตามากๆ ทุกคนรอบข้างพอเห็นพี่หลิงก็กรี๊ดกราดกรี๊ดกราดหลิงหลิงสวยจนไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีอยู่จริง เออ ก็มีอยู่จริงแล้วครับ นะ มีอยู่จริงครับ เออ อันนี้บอกว่า โอ้โห เธอรู้ป่ะ โมเมนต์ที่คนไปรอรับสนามบินอะ จนแทบแบบว่านั่งไม่ติดแอร์เลย เขาบอกร้อนมาก คือสนามบินอาจจะให้ความเย็นระดับหนึ่ง แต่พอมีอนุมัติใช่ไหม ให้ไปต้อนรับพี่หลิงได้ที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อนุมัติไหมก็ไม่ได้เชิงอนุมัติหรอกแบบว่า เออ อยากจะมาต้อนรับพี่หลิงให้กำลังใจพี่หลิงที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ย พอคนเยอะขนาดนี้ แอร์ที่เคยว่าเย็นก็กลับกลายเป็นร้อนขึ้นมาเลยนะ เขาบอกคนมาเยอะมากจนแอร์แทบไม่ร้อนเลยอ่ะ เอพูดใหม่ จนแอร์แทบไม่เย็นเลยอ่ะ เออนะ ก็บอกว่าฉันนะเห็นหลาย ฉันเห็นนะ มันแบบมันมีโมเมนต์น่าประทับใจอ่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือแฟนสาวอ่ะ นั่ง นั่งอยู่บนไหล่ของแฟนของเธอในขณะที่รอหลิงหลิง แล้วพอหลิงหลิงมาก็แบบ ก็วิ่งตามเลย แล้วเขาได้มุมดีสุด เพราะว่าเขาขี่คอแฟนเขาอะค่ะ เออ ก็จะได้ภาพมุมสูงไป แฟนสูง แฟนสูง นะ เขาบอกว่า อันนี้เล่าย้อนไป เขาบอกตอนเวลาประมาณสามทุ่ม ตามเวลาปักกิ่ง บ้านเขาสามทุ่ม บ้านเขาสามทุ่มก็ตรงกับเราสองทุ่มอะเนาะ เขาบอกมีผู้คนจำนวนมากเลยมารอรับหลิงหลิงที่สนามบินแล้วตอนสามทุ่ม บ้านเขานะคะ และแฟนๆก็ยังคงทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆ ปลอหลิงหลิงเดินทางมาถึงเมืองฉงชิ่งประมาณหลังเที่ยงคืนเล็กน้อยตามเวลาเมืองจีน เออนะ เครื่องคงจะแบบดีเลย์นิดหนึ่งนะ หลิงหลิงหุ่นสวยมากนะคะ หลายคนบอกว่า คู่แข่งทางความรักของเรานะคะ ซึ่งก็คือมอบความรักไปให้กับหลิงออม บอกไม่ว่าจะมีคนเยอะแยะแค่ไหนแต่ฉันยังไงก็ดีใจที่สามีของฉันเป็นที่นิยมมากๆ และฉันเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะได้พบกับสามีอย่างถูกต้องตามกฎหมายเดี๋ยวค่ะ จริงจังมากเลยค่ะ นะ แต่ละคนก็คือขอบคุณนะคะ เหล่า FC พี่หลิงนะ ที่ไปคอยต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งที่สนามบินเลย เอเชื่อว่าพี่หลิงหลังจากกลับจากทริปนี้นะ ไม่มากก็น้อย อะไรเอ ไม่มากก็น้อยก็คือรู้สึกดีขึ้น สภาพจิตใจดีขึ้น บางทีเราก็ต้องแบบว่าพอดวงแบบว่ามัน มันค่อนข้างแรงอ่ะ บางทีเราก็ต้องเนี่ยแหละ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลอะไรอย่างเงี้ย ลองอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าพี่หลิงอะแฟนมีตครั้งแรกที่ฉงชิ่ง จะสนุกแค่ไหนนะจ๊ะ เออ อย่างน้อยๆก็รู้ว่าชาวจีนยกย่องเองเลยว่าพี่หลิงนะคะ สุดยอด ดังแล้วไหม ถ้ายังไม่ดังเอาคลิปนี้ปาเข้าไปให้ดู ดังหรือยัง นั่นนะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่าน แล้วเดี๋ยวมาคอยดูโมเมนต์หลิง น้องหลิงกันในงานแฟนมิตเดี่ยวที่ฉงชิ่งครั้งแรกของน้องนะคะ เอาล่ะนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ